ชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็ผมถ่ายในกลางวันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งยกเป็นพิเศษนะครับ ก็คือเพิ่ม 2 นิ้วนะครับล้อแม็กของ Hummer เนาะ สีดำนะครับ ตัวนี้มาพร้อมยางมัดใหญ่ ๆ เลยนะครับ มันก็ จะมีความไวต่อการสัมผัสนิดนึงนะครับ ตัวนี้สามารถดู YouTube สามารถดูกล้องหน้าได้
Yeah. Came at 17. Damn.
วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ จากช่องมิตซูทั่วไทย BYGAP นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมนำรถมาส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดในยางนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมก็จะไปส่งรถ ให้ลูกค้าที่สนามบินแล้วนะครับ ผมเลยแวะรีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เช่นเดิมครับว่าคันนี้สั่งค่อนข้างพิเศษและเต็มนิดนึงก็เลยจะทำการรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับว่าเราได้ติดตั้งอะไรเพิ่มกันไปบ้าง เริ่มจากทางที่ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้เช่นเดิมครับขาดไม่ได้เลยก็คือโลโก้ไททันสปอร์ตนะครับ มาพร้อมสกู๊ปหน้ารถนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับ ถัดลงมาก็คือนินแทนแทนสปอร์ตไลท์คู่หน้าครับ เป็น LED นะครับตัวนี้ ส่องสว่างชัดเจนแน่นอน เดี๋ยวท้ายๆคลิปผมจะเปิดให้ดูนะครับ เช่นเดิมครับ กระแสยอดนิยมก็คือกันชนหน้าครับ เป็นของ KTC ซึ่งผมก็เคยบอกกันหน้านี้ไปแล้วนะครับว่า กันชนตัวนี้มีความพิเศษยังไง ก็คือเขามีไฟ LED นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกครับ และหูลากจูง รวมทั้งสองหูเลยครับ ตัวนี้กันชนตัวนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะมี ที่รองรับใส่วินลากจูงนะครับ ลูกค้าก็เลย เป็นที่นิยมมากเลยนะครับ เรามาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อแท้ศูนย์นะครับ แบบปักหมุด มีขนาด 6 นิ้วด้วยกันนะครับ ที่เห็นรอบๆแหลมๆอยู่ด้านล่างนะครับ เป็น ตัวนี้เป็นลูกค้าสั่งยกเป็นพิเศษนะครับ ยกหน้า 2 นิ้วนะครับ ก็รถก็จะดูสง่า ดูสูงดูเพียว ลงมาต่อกันที่ด้านล่างเลยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็ก ของ Hummer นะครับ รัดด้วยยาง Maxxis นะครับ764 Big Horn สเปคนี้ก็คือลูกค้าเลือกเองนะครับเพราะว่าเลือกการใช้งานลูกค้าบอกลูกค้าอยู่แต่ในสวนเนาะไม่ค่อยได้ขี่ทางเรียบก็เลยเลือกเป็นยางตัวนี้มานะครับ ดอกก็จะใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ ถัดมาที่ด้านบนครับตัวนี้เป็นคิ้วกันศาสตร์นะครับ เรามีให้ทุกคันเลยนะครับคิ้วกันศาสตร์ สำหรับรถตอนเดียว 4 wheel มาถึงที่เรื่องฟิล์มนะครับเรื่องฟิล์มตัวนี้เราแถมให้เป็นฟิล์มของ Ultimate นะครับ ข้อดีของเขาก็คือจะกันรังสี UV ได้ถึง 96.9% นะครับ ลงมาที่เบ้ามือจับครับตัวนี้ เราก็มีให้ทุกคันเหมือนกันนะครับ มีอักษรคำว่าไททัน ลงมาที่ด้านล่างเลยครับ บันไดข้างนะครับ แต่คันนี้ค่อนข้างเลอะนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกตลอดเส้นทางที่เรานำรถมาส่งมอบลูกค้าเลยครับ มองขึ้นไปด้านบนครับตัวนี้เป็น roll bar เหล็กนะครับของ Outlander นี่แหละครับสเปคที่ผมแถมเลย จะไม่มี rack สัมภาระอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะดูสวยไปในอีกแบบแล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้สอย ในกระบะหลังให้ รถนะครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายครับไฟท้ายข้อไฟท้ายตัวนี้ มีคำว่าไททันปักสีแดงเลยนะครับดูสวยโดดเด่นเลยนะครับ เช่นเดิมครับ คันนี้แต่คันนี้จะเป็นกันชนท้ายตัวใหม่เลยนะครับ มีคำว่าไททัน กันชนเหล็กอย่างดีนะครับเนี่ย ความพิเศษกันชนหลังก็มาพร้อมหูลากเช่นเดิมครับ มีให้2หูด้วยกันพร้อมทำสีสะท้อนแสงให้ด้วยนะครับ เด่นชัดในเวลากลางคืนแน่นอน ก็ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันในรถนะครับตัวนี้ก็มีความพิเศษนิดนึงนะครับทางด้านภายในรถ คือลูกค้าก็สั่งติดตั้งจอ Android นะครับ ตัวนี้สเปคนี้ก็คือแรมอยู่ที่แรม2นะครับรอม32มันก็ จะมีความไวต่อการสัมผัสนิดนึงนะครับตัวนี้สามารถดู YouTube สามารถดูกล้องหน้าได้แล้วก็จะมีกล้องถอยเมื่อเข้าเกียร์ R มาพร้อมเลยนะครับ นี่พร้อมเส้นกะระยะเลยนะครับเรามาดูกันที่ไฟสปอร์ตไลท์นะครับทำงานกันยังไง ถ้าเป็นตอนกลางคืน จะสว่างชัดเจนเลยนะครับอันนี้ก็ผมถ่ายในกลางวันนะครับ มาส่วนด้านข้างนี้นะครับ สติกเกอร์ก็เป็นลายที่ลูกค้าเลือกมาให้กับทางผมนะครับ เรามีให้เลือกด้วยกันถึง 24 ลาย จะออกแบบปักชื่อตัวเองก็แจ้งได้นะครับ จะได้ไม่เหมือนใครจะได้มีคันเดียวในโลกเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผมที่ผมพาชมเจ้าตัวไททันหัวเดี่ยวตอนเดียวให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูไปแล้วสำหรับลูกค้าที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปส่งรถ ลูกค้าก่อนนะครับเพราะว่า ใกล้เลิกลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับผมสามารถไปส่ง ให้ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ